เห็นกงจักรเป็นดอกบัว
แกะได้เลย
เดี๋ยวแกะเลยนะให้ฝั่งแกะให้ดิ ให้ฝั่งแกะดิฝั่งเขาแปะเขาแกะด้วย
แกะ
ไม่ทันแล้ว เอาแกะมาแกะให้เขาหน่อย
สวัสดีครับพวกเราทีมงาน DECCHADEC ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันโดยเดี๋ยวมีทางทีมงานให้พี่บอยเนี่ยครับเป็นคนอธิบายกติกาให้ฟังนะครับ
กติกาคือเราจะวาดรูปนะครับเราให้เปิดมาใหม่ กติกาคือเราให้นักออกแบบนะฮะในบริษัทเราเนี่ยมาวาดรูปนะฮะทายคำสุภาษิตคำพังเพย กัน กติกาคือเราให้นักออกแบบทุกคนนะครับมาวาดรูปทายคำสุภาษิตคำพังเพยของไทยนะครับโดยมีเวลาทั้งหมด5วินาทีเพื่อสื่อสารเนื้อหานั้นออกมาให้ได้ โดยมีเวลานะฮะให้คนละไม่เกิน5วินาทีนะครับต่อหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะมีทีมของเขาเนี่ยอีก2คนเนี่ยก็คือจะทายกัน
เริ่ม หมดเวลา
ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยไปเลยไปเลย
ไม่มันต้องส่งก่อนให้ดูก่อนไม่เหรอ
ก่อนแล้วค่อยมา
แล้วน้องก็บอกว่าพร้อมแล้วพี่บอย
ไปเลยไปเลยไปเลย
5 วิรวมของเลยตายเลย ยังไม่ทันคิดเลย
หนึ่งสองเริ่ม
นี่เขียนเสียงกลัวกลัว
เฮ้ยเขียนตัว
หมดเวลา
ไม่ได้
ครับไม่ได้นะครับ เฮ้ยผิดกฎแล้วเนี่ยมาเขียนตัวเสือตัวเสือทำไมไม่ได้ สองอันเลยผิดกฎทั้งสองเลยผิดกฎทั้งตัวสองเลย
แต่จริงก็น่าจะเขียนได้ เขียนไว้หน้าเสือยังตอบได้
อย่างโกง
พร้อมยัง หนึ่งสองเริ่ม หมดเวลา
ตกบันไดพอจน ตกบันไดพอจน
สุดยอดเลยแม่งเหมือนบันไดด้วยดูไม่ใช่บันได
ดูมันตกไงตกเขาไม่ใช่ไม่มี
ไม่ต้องมาไล่ทีละคน
โอเค พร้อมยัง เริ่ม หมดเวลา
เดี๋ยว
ไก่จิกเด็กตาย
อย่างยาวเลย
อยากวาดใหม่เลยอ่ะ
หมดเวลา
อ้าว
อยากวาดใหม่
พี่บอสแกว่าแกคิดเยอะเกินไหม
มีปีกเหรอ
ช้างน้อย
ดัมโบ้เนี่ย
อย่ายากดิ
ไม่ยาก
เฮ้ยอะไรกระซิบกันเหรอไม่ได้นะ
พร้อมยัง พร้อมยัง
วาดใหม่ใช่ไหม
ได้
ได้หมด
หนึ่งสองเริ่ม หมดเวลา
โอ้ยเยอะเลยวะ
ลุงลัง
กูฉีกรอนะ
เดี๋ยว
วาดรายละเอียดไม่ทัน
หมดเวลา
บอสแกคิดเยอะไป
ยุงมาครับเนี่ย
เฮ้ยคุณอย่าไปถามนอกรอบไม่ได้นะเนี่ยคุณทำนอกรอบเลย อ้าวเฮ้ยไปไหนบ้างเนี่ย
พร้อมยังครับ เริ่ม หมดเวลา หมดเวลา
ไอ้ยังมี โชว์ดีไซเนอร์ กูยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย ไอ้ไม่ตอบบ้างอ่ะ
เหลืออีกสองครั้งนะมอสเหลืออีกสองรอบนะเหลืออีกสองครั้งนะพร้อมยังครับ
พร้อมยังครับ
เริ่ม
โอ้ย
หมดเวลา
ยังไม่เป็นนี่เลย เฮ้ยเปลี่ยน แล้วก็ดูนี้
เอาไหน
ดูนี้
ไม่ได้แล้ว
อันนี้
แปะเลย
หมดเวลา
นี่แกล้งเลย
แกล้งเพื่อนไหมเนี่ยแกล้งเพื่อนไหมเนี่ยอ่ะเหลือครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่ห้า
โอ้ท้ายแล้วด้วย
สุดท้ายนะครับ ให้คิดก่อนให้คิดก่อนนิดนึง
แต่นี่มันคือ
พร้อมยังอ่ะให้มอสคิดก่อนพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยังครับ
อ่ะ
เริ่ม หมดเวลา
โอ้โห
นกสองหัว
ถูกแล้ว
นี่นกเหมือนนี่
โอ้ย อ่ะโอเคพร้อมยัง เริ่ม
เฮ้ย
กระต่ายตื่น
หมดเวลา
กระต่ายมาจันกระต่ายตื่นตูม
กระต่ายตื่นตูม
โอ้ยบอสเหรอ สุดยอดเลยว่ะ
โอเค
เฮ้ย
จริงจริงมองแค่ว่านกละตัวหนึ่งนะ
โอเค
ไม่ใช่เมื่อกี้มึงวาดนกแล้วมึงเขียน1กับ2ไว้ มึงก็เขียนนกตัวนกแล้วก็2ไปเลย
เนี่ย ครบสามคำแล้วนี่
สามคำแล้ว
โอเค
โอเค
เอาสามคำก็พอก็สามคำก็ได้
เอาก็ยืนเรียงหน่อยพี่ว่ากันนะยืนเรียงไทย
อันนี้ได้กี่คะแนนครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายเป็นรูปด้วย เตรียมตัวนะครับ เริ่ม
ยาก ตกใจงูไส้เดือน
หมดเวลา
อะไรวะเนี่ย
ดีไซเนอร์
อย่าพูดนะครับ
โอ้ แม่งงูจริงๆ
ไม่ได้ครับ หมดเวลา หมดเวลาครับ
ยากอยู่
อ่
ยาก
เฮ้ย
เฮ้ยนี่แกล้งกันหรือเปล่าครับเนี่ย
า
แกล้งวะเนี่ยยากไปวะเนี่ย
โอ้ยทำไมอันใหญ่จัง
โกรธไง ครับ
ยาก
พร้อมไหมครับ เริ่ม
น้ำ เฮ้ย
หมดเวลา
เขียนได้เหรอ
แล้วผิดดิเขียนเลขไม่ได้
เขียนได้
เมื่อกี้หนูเขียนเลยเมื่อกี้หนูก็โดน
ครับ อ้าวโดนก่อนเลยผิดกติกาเขียนเลข
อ้าวอะไรวะเหรอ
โดน
เอางี้ดูต้อง
น้ำห้า
น้ำห้า
ไฟโตนิโดไม่ใช่
น้ำ
น้ำห้าเลยวะ
เสาห้าช่วยด้วย
เฮ้ยยากเกินไปเนี่ยเป็นคำสุภาษิตที่เรามีจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
มี
อ่ะเตรียมตัว
ขอให้เอาสุภาษิตนะไม่ได้ไปเอามาจากรูปภาพอื่นเลย
เตรียมตัวนะครับเริ่ม
ห้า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 ไม่
หมดเวลา
น้ำ
ใกล้แล้ว
น้ำน้ำ น้ำน้ำอะไรวะน้ำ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 ห้าสาย
เอ้ย
รู้แล้ว
ไม่ทันแล้วก่อนไม่ทันโดนก่อนโดนก่อนโดนก่อน
ไม่บอกแล้ว
เออเร็วแล้วเร็วแล้ว
หมดเวลาแล้ว
อะไรวะ
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดนะโดนก่อน
กลัวต้องใช่กลัวต้องใช่ โอเค
นะครับครั้งที่สามครั้งที่สามนะ เริ่ม
ชักแม่น้ำทั้งห้า
โอ้
โอเค
และ insert รูป insert รูป
โอเค
ลงนะ
ลบเลยลบเลยลบ เริ่ม
งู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 ชัวงู
หมดเวลา
งูงูสองแฉก งูงูเล็กกินงูใหญ่
หมดเวลา
โอ้ยวะ
สุภาษิตไทยที่มีงู
งูไอ้ งูอะไรวะ มีงูไหมมีคำว่างูไหม
มี
ไม่รู้
เอาเหรอ
มีแหละเขียนมาขนาดนี้แล้ว
ชาวนากับงูเห่านี่ถือเป็นสุภาษิต
ใช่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  เฮ้ยเอาไปก่อนเลย
อ่ะ
จอดไม่ได้จอดไม่ได้ต้องรอตาม
เริ่ม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หมดเวลา
จับหัวจับหัวงูอันนี้มือจับลิ้น
หมดเวลา
จับปะวะ
อ่ะหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ
ไอ้ แล้วอันแรกผมไม่คิด
หมดเวลาครับ
อะไรวะไปไม่ทัน
หมดเวลาครับหมดเวลา
ไอ้แล้วกูจะวาดอะไรต่อวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เร็วเร็วอ่ะแปะก่อนแปะก่อนก่อนคิดจะแปะก่อนแปะ
เดี๋ยวก่อน
ต่อเก่า
ก่อน
อะไรที่เขียนในมือหรือเปล่านี่มือป่ะคน หรืออะไรอ่ะนี่
เหลือเขียนแค่สองรอบนะครับ
ไส้เดือนเหรอนี่ไส้เดือนใช่ป่ะ ไม่ใช่งูนะไส้เดือนใช่ไหม
เฮ้ย
อ่ะ
ลบตอนนี้เลยได้ปะ
ไม่ได้ลบไม่ได้ด้วยลบไม่ได้ด้วยอ่ะ รอบที่สี่นะครับ เตรียมตัวเริ่ม
อะไรเนี่ย
โอ้นี่งงเลยอันนี้จระเข้ป่ะ
หมดเวลา
ไม่รู้ หมา อะไรวะ
กินงู อะไรเนี่ย
งูกินหาง
หมดเวลา
เฮ้ย
เฮ้ยยากแล้วทีนี้กูจะวาดต่อเลย
แปะ ไม่ได้ครับแปะเวลาแปะแล้วหมดเวลาแล้วโดนแล้ว
ทำไมเสียงขำสะใจขนาดนั้นวะ
มันหาลูก
เดี๋ยวนะ
อ่ะ ผมให้เวลาคุณคิดอีกแป๊บหนึ่ง
มีแล้วแหละมาแล้วแหละจะมาแล้ว
อ่ะ นะ
มันงูจริงหรือเปล่าอันเนี้ย
เฮ้ย
อ่ะ
ไส้เดือนวะ
โอเค
ไม่เดือนมีที่ไหนแล้วสุภาษิตอ่ะ
เตรียมตัวนะ
เหรอ
เริ่ม
อะไรอ่ะ
หมดเวลา
อีอะไรวะ ไอ้ยังงงเลยงงหนักกว่าเดิมอีก
พี่มันคืออะไรเนี่ย
ชี้งูเหรอ
เฮ้ย
จิ้ม
พูดดิ
หมดเวลา อ่ะโด
โอ้ยากเลยว่ะ
นแปะแล้วโดนแปะ
อันนี้อะไรอ่ะ
แปะเลยน้องแล้วเท่ากับว่าเฉลยละเฉลยต้องเฉลยละ
มันไม่ทันว่ะ เฉลยเลยนะฮะ
เฉลยเลยครับ
หลวงพ่องูเห่า
โอ้โห
เฮ้ยมาปากแล้วไง
งูเห่าน่ารักมากเลย
ใส่ตามแบบแผ่แม่แบ้ให้ด้วย
ไม่น่าวาดออกมาเลย
ดีไซเนอร์
อ่ะพร้อมนะครับ
พี่บอย
เริ่ม
โอ้
หมดเวลา
บัว
บัวช้ำน้ำขุ่น
เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด ภาษิตบัวบานบัว
ไม่
หมดเวลา
ไม่ติดอยู่ในปากอ่ะอะไรวะ
โคตรชัดเลย
โคตรชัด
แปะก่อนเลยแปะก่อนเลยแปะก่อน
บัวบานอะไรสักอย่าง
เสร็จเสร็จเสร็จ
คืออะไรอ่ะ
เสร็จเสร็จ
อันนี้ครับ
ได้เลย
แน่นอน นี่แบบเตรียมเลย
อะไรวะ
พี่หนูจะบอกให้ว่าผม
เต็มหน้าไปเลย
พร้อมไหมนะ
บัวห้าเหล่าอะเหรอบัวในตม
พร้อมไหมนะ เริ่ม
บัว ตา
หมดเวลา
โอ้ย
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว
เฮ้ยจับมาตะกร้อหน่อยจับมาตะกร้อ เมื่อกี้กูจะตอบทันตอนนี้นะมันไม่ใช่นะ
ตอนนี้มันน้อยกว่า1คะแนนอะ สามทีได้ แต่เล่นทีละทีมก็แบบทีละทีมแบบเหมือน